คุณตุ๊กวาทินถามว่าขอถามนอกเรื่องค่ะ เวลานั่งสมาธิเองทำไมชอบหลับคะ
ก็กำลังสมาธิยัง ไม่ คงที่ไม่คงตัวเนี่ยนะก็ธรรมดานะครับที่พอนั่งไปแบบ เฉยๆอ่ะมันก็ อยากหลับแล้วก็สมองเข้าโหมดปิดไม่อยากรับรู้อะไรนะเพราะมันสบายนะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ ถ้าอยากจริงๆแล้วเนี่ย นะอย่างอยู่ในรายการนี้เนี่ยทำได้มากที่สุดก็สอนนั่งสมาธินะจริงๆที่ถูกมันต้องสอนจงกรมด้วยนะเวลาจงกรมก็เริ่มต้นขึ้นมาหัดที่จะรู้เท้ากระทบให้ได้ต่อเนื่องนะอย่างถ้าใครวิ่งเหยาะอยู่วิ่งจงกรมก็ไปลองฝึกวิ่งจงกรมนะเริ่มต้นจากการรู้เท้ากระทบอย่างเดียวนะพอจิตมันวอกแวกไปไหนก็ดึงให้มาอยู่กับความรู้สึกของเท้ากระทบใหม่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันอยู่ตัวนะมีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยคุณจะพบว่าพอกลับมานั่งสมาธิใหม่มันง่วงน้อยลงนะครับ